ทั้งเกมอ่ะ ไอ้เกมยิงโอเมนเนี้ยยิงกันเป็นแม็ก ไอ้สัตว์ เดนหลอกมันหัวมันยิงง่ายด้วยไงไอ้เหี้ย
หัวมันสีขาวดิ
ไปไปเลย ไปดูไป หนึ่ง
ใช่
I can't use that. No peeking.
เดี๋ยวได้
Have one of these.
ขวามีเจ็ต
Dropping a smoke.
ของมึงอะไรไอ้เหี้ย ไปเจ็บ
Reloading.
ก็แล้วงี้ตอนเวลาเดน่าดูดเลือดแต่เวลาเข้ากำแพงมันจะเลือด50ป่ะหรือว่าต้องอยู่ที่เต็มก่อน
มันอยู่ในเต็ม
Reloading.
เฮ้ยเหี้ยมันสกายมันนกเหี้ยในนกเพื่อนในสัตว์
No escape. Time.
One enemy remaining.
โอ้โห มันหันมาสะบัดโดนกู
คุณได้อยู่
ชนะแล้วแต่ไม่มีตังค์เหี้ย
แม่ไหนไปข้างหน้าบอก
As much as this world hurt me, it's mine.
ปรารถนา
โอ้
I got you, okay?
ยัง
Throwing net.
Cover going out.
My ult is ready.
ขวามีขวามีขวามี เกียร์ซ้ายก็มีว่ะ
ตาย
Skedaddle.
กูว่าตายซ้ายมีซ้ายมีนะซ้ายมีนั่งซ้ายมานั่งอยู่อ่ะ
ตายตายตาย
That's three.
เสียตีฟรีเลยกู
เราเต้นไอ้ฟ้า
เดียว
One enemy remaining.
โอ้แตกเลย
เว้ยมีดู
อยู่ข้างนอกตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่เดินเออ
นี่เตียวเอง
เอาตีเอ
ไอ้สองคนนั้นมันจะแย่งเอียบตีอ่ะตายหาคู่เลย
เอ้า